ก็ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็กดติดตามกดไลค์กดติดตามไปถึง100,000 sub ด้วยนะครับ กดแล้วก็ขอบคุณนะ ไปดูคลิปกันเอาละครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับช่อง NamDaeng อีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้พี่ NamDaeng ก็จะมาสอนเทคนิคคร่าวๆของ map นี้แล้วกัน map Anime Warrior 2 นะครับก็ อัปเดตตั้งแต่อัปเดตที่ 11 แล้วแหละพี่ลืมบอกเทคนิคด่านของด่านซัมเมอร์นะด่านมาใหม่เลยด่านซัมเมอร์ถามว่าด่านนี้มันจะหายไปหรือเปล่า มันหายนะครับ อีเวนต์มันหายนะ พี่คิดว่าน่าจะหายอีก 7 วันนะ 7 วันนี้น่าจะหายนะครับด่านซัมเมอร์นะครับ มีคำถามหลายคำถามมาก พี่ครับหินไอ้ตรงนี้เอามาจากไหนพี่ เอามาเยอะๆทำยังไงถึงได้เยอะๆ เดี๋ยวพี่ก็จะมาสอนเทคนิคนี้พอดีเลย เพราะเวลาพี่ stream มีคนถามเยอะมากๆเลย เดี๋ยวคลิปนี้น้องๆดูเลยนะ เดี๋ยวพี่สอนเลยมีหลายเทคนิคมากครับ เดี๋ยวเทคนิคแรกก็คือเทคนิคง่ายที่สุดแล้วตีหนวดดำนั่นเองนะ ตีหนวดดำก็คือนี่หนวดดำนะ ตีหนวดดำแล้วก็ไปดูหนวดดำกัน โอเค หนวดดำอุ้ย อันนี้คือตก map หรือว่ามันเป็นมาใหม่วะ อ๋อตก map ตก map โอเคทุกคนนี่ แล้วก็ตีหนวดดำครับทุกคน พยายามตีหนวดดำอ่ะ เห็นปะตีหนวดดำแล้วมันจะได้พวกหินหินม่วงนะ เห็นไหมหินม่วง แล้วเราก็รอร้านค้าหนวดดำมานะ มันจะ drop นะ มันไม่มานะทุกคน ก็คือจะเอาหินเนี่ย เอาหินสีม่วงๆเนี่ย เอาไปแลกกับ พี่ก็จะเอาไปแลกแบบหินหิน shiny นะแบบมันไม่มีหิน shiny ให้ดูพี่ก็ไม่มีหิน shiny ดูด้วย ก็มันจะเป็นแบบรูปอันเนี้ยเนี่ยรูปนี้เลยครับน้องๆรูปนี้เลย มันจะเป็นรูปแบบนี้ครับ แต่ มันยังไม่มาทุกคน มันยังไม่มาเลยอ่ะ คือมันจะสุ่มนะครับ หนวดดำมันจะมาตอนพอดีพอดีนะ30 นาทีนะครับ เช่นนะ9โมง9โมงครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ หนวดดำมันจะอยู่ได้ 15 นาทีนั่นเองนะทุกคนก็พยายามหากันนะ หนวดดำนี่คือเยี่ยมยอดกระเทียมดองมาก ถ้าหนวดดำมาควรตีนะครับ โอเคคำถามต่อมาครับพี่ครับ แล้วไอตัว shiny เอ้ยโอ้โหกดผิดกดผิด <laughs> โอ้โห ก็คือไอตัว shiny ไหนที่มันคุ้มที่สุดก็คือตัวหายากนั่นเองนะ มันจะได้ประมาณเท่าไหร่วะจำไม่ได้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ6เปล่าไม่แน่ใจนะ ก็ขออภัยด้วย อันเนี้ยคุ้มที่สุดนะที่พี่แบบที่การทดลองมานะ มีน้องๆทดลองมาแล้วก็มาบอกพี่ทีหนึ่งประมาณนี้เลย อันนี้โคตรดี อันนี้เอาไปแลกได้นะ แล้วก็เทคนิคต่อมานะครับ คือลง raid นะครับ raid อันนี้ก็มาพร้อมดันเขียวเลย เช่น9โมง9โมงครึ่งเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้เลย ก็ลงได้ประมาณได้10 11 อันอะไรประมาณนี้ครับ ถ้ามีคูณ 2 ให้เพื่อนเปิดคูณ 2 ให้มันก็จะเป็น 20 อันนะ ประมาณ 20 บวกๆเลยเห็นไหมอันนี้คือเขากดแล้ว อันนี้เห็นไหมดูดิพูดเหลือตั้ง3ชั่วโมงเฮ้ยของแท้ว่ะของแท้เขาน่าจะฟาร์มนะ อันนี้เซิร์ฟบีคนอื่นไม่รู้ว่าพี่ก็เข้าหมดไม่สนรู้ใครนะ <laughs> ก็เข้าหมดอะทุกคนโอเค เดี๋ยวเราต่อมาครับต่อมาพี่ครับ แล้วสุ่มไอเนี้ยมันจะมีโอกาสได้เยอะหรือเปล่านะครับไอเนี้ยมันแล้วแต่คนนะ มันแล้วแต่คนจริงๆนะครับ บางคนได้ประมาณไม่เกิน100บางคน 6,000 ยังไม่ได้เลยนะครับ เช่นอันนี้เลยขอยืมรูปมานะครับในกลุ่มนี่เลยครับโอ้โหต้องขอบคุณมาก 6,000 อันไม่ได้ทุกคนก็คิดดูเอาละกันนะครับ ประมาณนี้เลยโอ้โหแต่ก็ยากจริงนะครับ อันนี้พี่ NamDaeng แนะนำนะครับ ก็ถ้าอีเวนต์นี้หมดน้องก็ไม่รู้ว่ามันจะมีไอ้นี้หรือเปล่านะไอสุ่มละสุ่ม passive ใหม่นะพี่ก็ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า ให้น้องๆทำเซต lucky ไว้นะครับนี่เซต lucky นะก็จะเป็นแบบนี้เลย คือมันจะช่วยโชค 20% เลยนะเห็นไหมเนี่ยไอ้รูปแบบเนี้ยน้องๆก็ควรหานะครับแต่ไอ้ใบโพเนี่ยมัน 14% เอง แต่อันนี้ 20% ก็ควรวันนี้มันหาง่ายครับหาง่ายมาก แต่ถ้าทางที่ดีคือรูปคลื่นครับคลื่นนี้จะบวกเยอะมากครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูบวกเยอะมากครับเยอะที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับมันจะเพิ่ม drop แล้วก็ lucky นะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะทุกคนอันนี้คือแนะนำเลยและอันนี้ข้อสงสัยนะครับอันนี้มีคนถามว่าพี่ครับแล้วมันกดเปลี่ยนได้หรือเปล่ามันกดเปลี่ยนได้นะแต่มันนับเป็นชั่วโมงนะตอนแรกพี่คิดว่าเราสามารถ bug ได้เข้าใจไหมเรากดยกเลิกปุ๊บ ทองมันเข้ามาในตัวอะไรประมาณนี้แต่มันไม่ใช่นะมันจะนับเวลาของมันเองอะเข้าใจไหมสมมุติถ้าเราเลือกเปิดไข่แล้วเราก็สลับไปได้นะเป็น lucky แต่มันก็นับเวลาเท่าเดิมนะประมาณนี้เลยมันนับเวลาต่อเอาง่ายๆนับเวลาต่อครับประมาณนี้เลย อีกคำถามหนึ่งนะอีกคำถามหนึ่งพี่ครับตีบอสมันต้องใช้ DPC เท่าไหร่อะไรประมาณไหนนะครับแต่พี่แนะนำนะก็ควรประมาณสัก10 กว่าๆก็ตีได้แหละแต่ต้องทนหน่อยนะมันก็10 กว่าแต่ถ้าคูณ 2 ด้วยก็ดีนะพี่แบบใส่ทีม lucky อยู่แล้วไงเห็นไหมทีม lucky นะครับประมาณนี้เลยก็ตอนนี้ damage พี่อยู่เท่าไหร่อ่ะ14B นะครับแนะนำว่าเปิดคูณ 2 ถ้ามีคูณ 2ก็แล้วก็เปิดให้หมดนะครับคูณ 2น้ำยานะครับประมาณนี้เลย ส่วนต่อมานะครับมีคนถามอีกแล้วนะครับก็คือการลง raid ใหม่ก็คือใช้ DPC เท่าไหร่พี่คิดว่าอ่ะขั้นต่ำน่าจะ 1B ก็ดีนะแบบกันชัวร์กันพลาดแต่มีน้องๆในช่องก็บอกว่าอ่ะ 500M ก็ไหวแล้วพี่แต่พี่คิดว่าอ่ะสัก 1B ก็โอเคแล้วแหละแต่ถ้าเราแบบไป 500B ก็เอาคูณ2ไปด้วยแล้วกันเผื่อประกันไว้เฉยๆประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถามว่า ด่านซัมเมอร์นี้สวยไหมชื่นชอบไหมพี่คิดว่าโคตรชื่นชอบเลยนะแบบนี้สวยมากเลยนะครับเนี่ยแบบนี้มันภาพมันสวยจริงนะไม่รู้ว่าใครคิดเหมือนพี่หรือเปล่าคือมันภาพมันสวยอะมันแบบมันสบายตาดีอะเข้าใจไหมมันเป็นแบบคล้ายๆการ์ตูนปะมันเหมือนการ์ตูนอะอันนี้ก็คือนกพิราบของพี่นะอันนี้คือเจ้าป๊อกกี้นะชื่อเจ้าป๊อกกี้ <laughs> ป๊อกกี้เฉยนะครับทุกคนนั่นแหละครับทุกคนก็อีเวนต์นี้ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างสนุกสนานนะครับก็คือตัวลงตัวรับขอให้ลงให้ได้นะครับไม่รู้ว่าคืนนี้จะได้หรือเปล่าอีเวนต์พี่คิดว่าน่าจะหมดอีกประมาณ7วันนะครับณที่พี่ลงคลิปนี้นะก็ต้องดูให้ดีๆนะเผื่อพี่ลงแบบวัน2วันนะก็ดูตรงอีเวนต์ให้ดีๆนะครับฤดูร้อนถามว่า7วันนี้มันจะได้ ได้เยอะไหมได้สุ่มตัวได้เยอะไหมพี่คิดว่านะ การันตีแรกใช่ไหม500,000 ฟอง 500,000 ฟองมันใช้ประมาณ 2-3 วันอะหัก7เท่าไหร่เหลือ4วันอีก4วันเนี่ย750,000 ฟองพี่คิดว่าน่าจะได้นะอีก4วันอะไรประมาณนี้ครับทุกคนก็แบ่งเวลาเอานะครับแบ่งเวลาแล้วก็คิดคำนวณเอาละกันบางทีพี่ก็ไม่คำนวณไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับประมาณนี้เลย มีคำถามหนึ่งพี่ลืมพี่เกือบลืม นี่ก็คือตัวสีส้มนี้เอามาจากไหนก็คือโรงงาน raid ใหม่นั่นเองนะทุกคนก็ยากมากพี่ซึ่งแบบลงหลายครั้งแล้วก็ยังไม่ได้นะครับประมาณนี้เลย แล้วส่วนเรื่องตัวกรอบแดงนะเห็นแบบบางคนบอกว่ามันก็สุ่มได้ตัวกรอบแดงได้เยอะเลยนะด่านนี้ได้ทุกตัวเลย แต่หงอคงอ่ะหายากน่าจะหายากเหมือนกันนะอยากได้เหมือนกันนะหมอคงนะทุกคนก็ถ้าใครอยากถามอะไรก็ลองคอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่มาตอบให้ไล่ตอบให้ภารกิจนี้ก็ควรทำเหมือนกันนะมันจะได้แบบเนี่ยไอเนี่ยเพราะมันเป็นน่าจะเป็น limited เหมือนกันนะเนี่ยไอเนี่ยมันเป็นรูปอะไรวะก้อนเมฆเหรอหรือก้อนเมฆติดไฟหรือว่าอะไรสักอย่างอะเนาะเฮ้ยมันก็ไปเหมือนคล้ายๆแครอทเลยแครอทไม่น่าเกี่ยวนะแครอท <laughs> นั่นแหละทุกคนก็ทำไว้ก็ดีนะครับเพราะมันเป็นแบบ limited แน่นอนนะมันน่าจะเอาด่านออกไปนะแล้วก็มันจะไม่มีอีกแล้วนะครับประมาณนี้เลยนะทุกคนเพนกวินพี่โคตรชอบเลยน่ารักมากนะครับ <laughs> quest นะครับ quest อันนี้ก็ควรทำนะฤดูร้อนเนี่ยพอถึงห้อง 40 เมื่อไหร่เราก็จะเปิดขายได้อีก1ฟองนะโคตรดีนะอันนี้เปิดไข่ได้1ฟองนี่คือแบบถาวรนะเว้ยอันนี้คือถาวร แล้วก็ถึงห้อง 25ปะ25 นี้ก็เปิดไข่เร็ว 20% นะครับทุกคนก็พยายามกันนะครับสู้ๆนะครับทุกคนพี่คิดว่าคนดูน่าจะทำได้นะครับทุกคนสู้ๆแล้วกันก็คลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่NamDaengด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับเพราะอยากไปถึงแสน sub จริงๆไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับก็จะพยายามทำคลิปออกมาดีๆนะครับทุกคนไว้เจอกันครับมั่วๆ
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี